อีสานมีเรื่องเล่าภูมิใจเสนอตอน นายพรานปะทะ ผีร้ายในป่าใหญ่ตอนที่สองเสนอเป็นตอนจบ เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ เมื่อคงสามารถเดินฝ่า หมอกควันสีดำที่มีวิญญาณร้ายคอยจู่โจมเขาแบบไม่ขาด แต่ด้วยพลังอำนาจของด้ายสายสิญจน์ที่พระธุดงค์ได้ผูกให้ที่ข้อมือจึงช่วยให้เขาเดินฝ่าออกมาได้ในที่สุดแต่เมื่อเขาหันกลับไปดู ที่ที่เขาเพิ่งเดินออกมา กลับพบว่ามันเป็นเพียงป่าธรรมดาเช่นเมื่อวานที่พวกเขาเดินทางมาถึง คงก็แปลกใจมากที่มองไม่เห็นเพื่อนของเขาแม้แต่คนเดียว แม้กระทั่งหมอกควันสีดำนั่นก็เช่นกัน คงเงยหน้ามองดูพระอาทิตย์และเดาว่าเวลาในตอนนี้น่าจะไม่เกินสิบโมง คงจึงรีบออกวิ่งไปจุดที่พบพระธุดงค์เมื่อวานทันที เขาวิ่งมาพักหนึ่ง ในที่สุดเขาก็มาถึง และคงก็โชคดีที่พระธุดงค์ท่านยังอยู่ที่เดิมคงรีบเดินเข้าไปนั่งใกล้ๆพระท่านและพูดทุกอย่างให้ท่านฟังพระคุณท่านครับ ช่วยเพื่อนๆของผมด้วย ใจเย็นๆโยม มันเกิดอะไรขึ้น ผมกับเพื่อนเดินทางมาค้าขายแต่เมื่อวาน พอเดินมาถึงที่ตรงนั้น มันก็มืดค่ำเสียก่อน ผมกับเพื่อนจึงตัดสินใจที่จะค้างแรมกันในป่าแห่งนั้น แต่พอเมื่อกลางคืนมาถึงกลับถูกพวกวิญญาณร้ายกักขังเอาไว้ แล้วมันยังพูดกับพวกผมอีกว่ามันจะไม่ปล่อยให้ใครมีชีวิตรอดออกมาแม้แต่คนเดียว เพื่อนของผมพยายามเจรจากับพวกมันแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลผมคิดว่าไหนๆ ก็จะถูกฆ่าอยู่แล้ว ผมเลยตัดสินใจเดินฝ่าออกมา อาจจะเป็นเพราะผมโชคดีดวงชะตาผมยังไม่ถึงฆาตจึงสามารถเดินฝ่าออกมาได้จึงรีบมาขอความช่วยเหลือ จากพระคุณท่านนี่แหละครับโยมคิดถูกแล้วที่เดินฝ่าออกมาและที่ดวงวิญญาณพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรโยมได้ ก็เพราะด้ายสายสิญจน์ที่อาตมาผูกไว้ที่ข้อมือของโยมเมื่อวาน เมื่อได้ยินเช่นนั้นคงก็ยกข้อมือที่มีด้ายสายสิญจน์ผูกอยู่ข้อมือขึ้นมาดู และก็พนมมือขึ้นขอบคุณพระธุดงค์ท่านไปยกใหญ่ ขอบคุณครับพระคุณท่านท่านช่วยเพื่อนๆของผมด้วยนะครับ จริงๆแล้วสายสิญจน์เส้นนี้ไม่ใช่ของอาตมาแต่แรก มันเป็นของอาจารย์ของอาตมาอีกที ถ้าอย่างไง อาตมาจะเดินไปที่นั่น เพื่อถ่วงเวลาผีร้ายพวกนั้นเอาไว้ โยมจงรีบเดินทางไปที่บ้านวังพยัคฆ์เถิด เพราะที่นั่น มีนายพรานซึ่งมีวิชาอาคมแก่กล้า โยมจงรีบเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากพวกเขาเถอะ พระธุดงค์พูดพร้อมกับชี้มือบอกทางให้กับคง แล้วคงก็ก้มลงกราบพระท่านไปสามครั้ง ก่อนจะพูดขึ้นว่า เช่นนั้นผมก็กราบลานะครับ หากชักช้าเดี๋ยววิญญาณพวกนั้นอาจจะเล่นงานเพื่อนของผมจนถึงตายได้ รีบไปเถอะโยม จากนั้นคงก็ออกวิ่งแบบสุดแรงเกิด มุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านวังพยัคฆ์ตามที่พระธุดงค์ท่านบอกทันที ด้วยที่หมู่บ้านวังพยัคฆ์อยู่ห่างจากจุด ที่พวกเขาอยู่เพียงครึ่งวันคนเดินเท่านั้น และคงก็ใช้วิธี วิ่งมาอย่างเร่งรีบ จึงประหยัดเวลาได้พอสมควร เขาวิ่งมาเกือบชั่วโมง ร่างกายของเขาก็เริ่มขาดน้ำ เขาจึงเริ่มวิ่งช้าลงเรื่อยๆ ทันใดนั้น ตาของเขาก็เหลือบไปเห็นลำธารสายหนึ่งที่อยู่ข้างทาง คงก็ไม่รอช้า วิ่งไปที่ลำธารนั้นทันที เมื่อไปถึงเขาก็นอนราบลงกับพื้น ยื่นหน้าลงไปกินน้ำในลำธารอย่างหิวกระหาย เมื่อกินน้ำเสร็จแล้ว เขาก็พลิกตัวกลับขึ้นมานอนหงาย และนอนเหนื่อยหอบ อยู่ที่ริมลำธารนั่น แต่ในใจของเขากลับคิดว่า ไม่ได้ เราจะมาหยุดพักที่ตรงนี้ไม่ได้ เพราะเพื่อนๆของเรา ยังตกอยู่ในอันตราย เราต้องรีบไป ตามคนที่หมู่บ้านวังพยัคฆ์ แล้วคงก็ยันตัวลุกขึ้น เริ่มออกวิ่งอีกครั้ง เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง ในที่สุด คงก็สามารถวิ่งมาถึงที่บ้านวังพยัคฆ์ เขามองเห็นชายวัยหกสิบปี นั่งเล่นอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หน้าบ้านหลังหนึ่ง คงจึงรีบวิ่งเข้าไปหา แล้วเอ่ยปากถามว่า ขอโทษนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ ใช่หมู่บ้านวังพยัคฆ์หรือไม่ ใช่แล้ว เจ้าหนุ่ม ว่าแต่เอ็งมีอะไรหรือเปล่า ผมชื่อคง ผมเป็นหนึ่งในพ่อค้าที่เดินทางมาจากในเมือง ผมกับเพื่อนจะนำสินค้ามาขาย ที่หมู่บ้านแห่งนี้ และหมู่บ้านดอนหวาย อีกอย่างหัวหน้าของผม ก็จะมาขอรับซื้อของป่าสมุนไพรต่างๆจากพวกท่านด้วย ต่อไปพวกท่านจะไม่ต้องเดินทางไปขายของในเมืองให้ลำบากอีกต่อไป แต่เมื่อวานมันกลับมืดเสียก่อน จึงพากันค้างแรมในป่าใหญ่ฝั่งทางโน้น แต่พอตกกลางดึกผมกับเพื่อนๆกลับถูกผีร้ายในป่าแห่งนั้นเข้าเล่นงาน มีเพียงผมคนเดียวที่ออกมาได้ ผมจึงรีบออกมาขอความช่วยเหลือจากพระธุดงค์รูปหนึ่ง และท่านก็บอกให้มาขอความช่วยเหลือ จากท่าน ที่หมู่บ้านวังพยัคฆ์นี่แหละถ้ายังไงรีบไปช่วยเพื่อนผมด้วยนะครับข้าชื่อพานบุญ ตกลงข้าจะเชื่อเอง ข้าจะเดินทางไปช่วยเหลือเพื่อนของเอง ตอนนี้เลย จากนั้นพรานบุญก็ตามน้อยและจันให้ออกเดินทางไปด้วยกัน และพวกเขาก็ยังให้คงยืมหมาอีกหนึ่งตัวด้วย พวกเขาไม่รอช้า รีบควบหมาเดินทางออกจากหมู่บ้านวังพยัคฆ์โดยมีคงเป็นคนนำทาง ตัดมาทางฝั่งของนายสันติซึ่งตอนนี้วิญญาณร้ายพวกนั้น มันก็เริ่มเข้าจู่โจมพวกเขาอย่างต่อเนื่อง พระธุดงค์ที่อยู่ภายนอกกลุ่มหมอกควันนั่น ก็พยายามส่งพลังอาคมเข้าไปช่วยเหลือ กลุ่มของนายสันติอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ทั้งประกายแสงอาคมของพระธุดงค์ท่าน และกลุ่มหมอกควันชั่วร้ายสีดำของผีร้ายพวกนั้นต่างก็ลอยหมุนขวางเป็นเกลียวขนาดใหญ่อยู่บนท้องฟ้า เหมือนกับพายุลูกใหญ่ก็ไม่ปาน พระธุดงค์ก็ปกป้องกลุ่มของนายสันติอย่างเต็มที่ กลุ่มของนายสันติ ก็ได้แต่พากันนอนราบลงกับพื้นเพื่อหลบให้พ้น จากแรงปะทะของพลังอาคมแต่เมื่อเวลาผ่านไป นานพอสมควร ด้วยจำนวนและพลังอาคมของวิญญาณร้ายพวกนั้น ที่มีมากกว่าจึงทำให้พระธุดงค์ท่าน เริ่มถอยหลังห่างออกไปเรื่อยๆทีละนิด และกลุ่มหมอกควันสีดำก็เริ่มกลืนกินประกายแสงอาคม ของพระท่านไปเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันนั้น คงก็พาพรานบุญกับน้อยและจันมาถึง เมื่อน้อยกับจันเห็นเช่นนั้นก็ชักดาบอาคมของเขาออกมา ท่องอาคมและเป่าลงไปที่ดาบ รีบกระโดดลงจากหลังมา วิ่งเข้าไปหาพระธุดงค์ ทั้งสองคน ก็ตวัดดาบอาคมของเขาไปเบื้องหน้า เกิดเป็นคลื่นประกายแสงสีแดงขนาดใหญ่ พุ่งเข้ากลืนกินกลุ่มหมอกควันสีดำด้วยความรวดเร็ว กลุ่มของพวกนายสันติที่เหลือจึงใช้โอกาสนี้รีบวิ่งออกมาทางกลุ่มชาวบ้านวังพยัคฆ์และพระธุดงค์ แต่วิญญาณร้ายพวกนั้นมันก็ไม่ยอมลดละใช้พลังแห่งความชั่วร้าย ทั้งหมดที่พวกมันมี จู่โจมเข้าใส่กลุ่มคนทั้งหมดน้อยและจันก็ร่วมมือกันปะทะกับวิญญาณพวกนั้นประมาณสิบนาที สุดท้ายพลังอาคม บวกกับดาบอาถรรพ์ของเขาทั้งสองก็สามารถสยบวิญญาณพวกนั้นลงได้แต่ชั่วพริบตาเดียวที่วิญญาณพวกนั้น กำลังจะถูกน้อยกับจันจัดการ ทั้งน้อยและจันก็เหลือไปเห็นใบหน้า ของผีร้ายตนหนึ่งพวกเขาทั้งสองก็ยั้งมือเอาไว้ เจ้าชื่ออ้อยหรือเปล่า ใช่ พวกเองทั้งสองรู้จักข้าด้วยหรือ เจ้าจำไอ้โทนได้หรือไม่ ข้าทั้งสองเป็นเพื่อนของมัน และอีกอย่างถ้าเองชื่ออ้อยงั้นพวกวิญญาณที่เหลือ ก็เป็นชาวบ้านคำสมิง ที่ถูกเสือสมิงเฒ่า ฆ่าตายยกหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อน ใช่หรือไม่ ถึงในอดีต วิญญาณพวกนี้จะเป็นชาวบ้านคำสมิง และอ้อยก็เป็นคนรักเก่าของโทนที่ตายไปแล้ว แต่ในตอนนี้พวกเขากลับจำอะไรไม่ได้ มีแต่ดวงวิญญาณของอ้อยเท่านั้นที่ยังพอจำ เรื่องราวเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ได้บ้าง แต่ยังไม่ทันใด ด้านมืดในจิตใจของวิญญาณพวกนั้นก็เข้าครอบงำเริ่มแผ่หมอกควันสีดำออกมาอีกครั้ง และเข้าจู่โจมน้อยกับจัน ทั้งสองก็ไม่กล้าที่จะทำร้ายวิญญาณพวกนั้น ได้แต่ใช้อาคมปัดป้องไปมาเรื่อยๆ เมื่อพรานบุญที่นั่งอยู่บนหลังหมาเห็นเช่นนั้นก็ถึงกับส่ายหน้า เห็นที ข้าต้องจัดการเอง พูดจบพรานบุญก็ลงจากหลังม้าชักดาบอาคมของแกออกมาปากก็บริกรรมคาถาไปเรื่อยๆ ดาบอาคมของแกก็เริ่มเปล่งประกายแสงสีขาวออกมา จากนั้น แกก็เดินบุกเดี่ยวเข้าไปในดงวิญญาณพวกนั้นฟาดฟันดาบเข้าใส่พวกมันแบบไม่ยั้ง ทำให้วิญญาณร้ายพวกนั้นที่ล่องลอยอยู่บนอากาศ ปนอยู่กับหมอกควันสีดำก็หล่นลงพื้นทั้งหมด บ้างก็ตัวขาดครึ่ง บ้างก็แขนขาขาดแต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ยังไม่สิ้นฤทธิ์ ยังขยับตัวไปมาได้บ้าง พรานบุญจึงชูปลายดาบของแกขึ้นบนท้องฟ้าไม่นานดาบของแกก็ดูดเอาหมอกควันสีดำพวกนั้นจนหมดแล้วเผยให้เห็นแสงอาทิตย์ช่วงบ่ายสองโมง ทำให้วิญญาณร้ายพวกนั้น ถูกแสงพระอาทิตย์แผดเผาจนเหลือแต่เถ้าถ่านกระดูกสีดำที่เหลือ พรานบุญก็นิมนต์ให้พระธุดงค์มาทำพิธีให้กับดวงวิญญาณชาวบ้านคำสมิง ที่เพิ่งถูกจัดการไป จากนั้นพรานบุญก็หันไปพูดกับกลุ่มพ่อค้าทั้งหมดว่าพวกท่าน ไม่ต้องเดินทางมาค้าขายถึงในป่าในเขาเช่นนี้ก็ได้เพราะมันเต็มไปด้วยอันตราย พวกท่านเจอในครั้งนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น หากเปลี่ยนเป็นเสือ เราอาจจะไม่ได้มายืนคุยกันตรงนี้ก็ได้ของป่าหนังสัตว์หรือสมุนไพรต่างๆพวกข้าจะนำไปขายให้พวกท่านในเมืองเอง ได้ พวกข้าก็คิดเช่นนั้นพวกข้าคงไม่กล้าเดินทางเข้ามาในเขตป่าใหญ่ แห่งนี้อีกแล้วถ้าอย่างนั้น พวกท่าน ก็กลับไปเถอะ ค้าขายกับหมู่บ้าน ที่อยู่บริเวณรอบนอกก็ได้ ถ้าอย่างไง พวกข้าก็ขอขอบคุณพวกท่านเป็นอย่างมาก ที่ช่วยเหลือชีวิตพวกข้าในครั้งนี้ พวกข้าทั้งหมด จะไม่มีวันลืมเลย พูดจบ กลุ่มพ่อค้าก็พากันนั่งลงกราบพระธุดงค์ แล้วก็ร่ำลา ชาวบ้านวังพยัคฆ์ทั้งสาม ก่อนจะพากันเดินทางกลับ ส่วนพระธุดงค์ ท่านก็ขอแยกตัวไปอีกทางเพื่อเดินธุดงค์ของท่านต่อ ส่วนพรานบุญกับน้อยและจันก็พากันกลับบ้านวังพยัคฆ์ของพวกเขาเช่นกัน และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ก่อนจากกันไป ก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อีสานมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ